ES Clean Podcast ระบบบริหารจัดการงานบริการทำความสะอาด นำเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการทำงาน เพื่อให้บริหารงานได้อย่างสมบูรณ์ และนี่คือ ES Talk
สวัสดีครับหัวข้อวันนี้
สวัสดีครับ ครับ
นะครับเป็นหัวข้อที่เร้าใจมากนะ
ครับผม ครับผม
<laughs> เรื่องการบริหารจำนวนพนักงาน
<laughs> ครับผม
นะครับที่ในหน่วยงาน
ครับ
ก็จะมีเคสอย่างนี้ครับ เรื่องของการ บริหารอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ
ครับผม
สำหรับหลาย ๆ หน่วยงาน
ครับผม
วันนี้ต้องขออนุญาตคุณนัทให้เปลี่ยนหมวกหลาย ๆ ครั้งที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
จะเป็นลักษณะเป็นผู้บริหารอาคาร
ครับผม
นะครับที่ช่วยเราดู
ครับ
จุดแข็งจุดอ่อน pain point ต่างๆ
ครับผม
ครั้งนี้คงต้องขออนุญาตประสบการณ์ที่เรื่องของการเคยเป็น subcontractor
ครับผมครับ
นะครับเป็นตอนนั้นบริการด้านไหนครับบ้าง
ก็ มีครบทุก service เลยครับครบทุก
ทุกบริการอ๋อโอเค
service เลย
ก็คือมีแม่บ้านรปภงานสวน
ใช่ครับ
งานช่าง
ถูกครับถูกครับ
นะ hygiene ต่างๆนะครับ
ครับผม
ก็ตรงอย่างนี้ครับคือ เรื่องนี้เป็นเรื่องคนขาดในอุตสาหกรรมนี้เป็นไง
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น classic case
เป็นสิ่งที่อยู่ควบคู่
ที่เกิดขึ้นแทบทุกวัน
<laughs> อยู่ควบคู่กันไปนะ
แทบทุกวัน <laughs> อยู่ควบคู่กันไปครับ
ตั้งแต่กี่สิบปีมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
คิดว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับ
ทางผมเองก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานในลักษณะนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับ
แม้กระทั่งในต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับทุกที่ขาดเหมือนกัน
ครับผม ครับ
คราวนี้นะครับเรามีตัวระบบของเราเนี่ยมีที่ว่าเป็นการบันทึก
ครับ
จำนวนพนักงานที่เข้าในหน่วยงาน
ครับ
นะครับ เพราะแน่นอนครับทุกที่ก็จะมีการทำสัญญากัน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็กำหนดจำนวนคนนะ
ครับ ครับแต่อันนี้ขออนุญาตถามก่อนเพื่อความเข้าใจตรงกันก็คือ
เชิญ ครับ
ระบบนี้มันไม่ใช่ time attendance ใช่ไหมครับ
คนละเรื่องกันครับคนละเรื่องกัน
อ่าคนละเรื่องกันครับ
เหตุผลว่าทำไมเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่า time attendance เนี่ยนะจะมีเรื่องของ เวลาเข้างานกี่โมงอยู่กะไหนอะไรต่างๆของเราไม่ใช่ของเราเรียกว่าเก็บเป็นข้อมูลเป็น
ครับ ครับผม
sum เฉยๆ
ครับผม
นะครับทำไม ถึงต้องเก็บข้อมูลเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ วัตถุประสงค์ของการเก็บตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อเอามาใช้สำหรับคำนวณ
อืม
เงินเดือน
ครับผมครับ
พนักงาน แต่เพื่อที่จะให้รู้ว่า fulfillment เป็นอย่างไร
คือเหมือนเป็น checkpoint
ใช่ครับ
อ่า
ว่าที่นี่ควรจะต้องมี หัวหน้าหนึ่งพนักงาน9วันนี้ต้องมี10 นะครับแล้วเขามีครบหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะครับระดับบริหารเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาดูในรายละเอียด
ครับ ครับครับ
นะครับเพราะว่าบางทีอาจจะต้องดึงพนักงานบ่ายมาขึ้นตอนเช้าก็เป็นได้นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ของเราเนี่ยในระบบเราจะแนะนำว่าให้บันทึกนะครับแต่ว่าบันทึกแยกระดับได้มีหัวหน้ามีกะไหนกะไหนแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ในแต่ละวันเนี่ยนะครับถ้ามีจำนวนไม่เท่ากันเรามีเยอะครับที่ลูกค้าของเราใช้แบบลักษณะว่าสัญญาจันทร์ถึงศุกร์จำนวนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็มีเช้ามีบ่ายด้วยนะครับและเสาร์กับอาทิตย์ไม่เหมือนกันนักขัตฤกษ์ไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้
ครับ ครับ ครับ
สามารถวาง preset ตรงนี้ได้เราเรียกตรงนี้ว่าเป็น manpower pattern นะครับ
อืมครับ
ทุกๆวัน pattern จะถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
ครับ
แล้วก็ทางผู้ใช้งานก็เข้ามาอัปเดตว่าแล้วจำนวนพนักงานจริงตามสัญญาเป็นเท่าไหร่
ครับ ครับ
และจำนวนพนักงานจริงที่เข้ามาปฏิบัติงานวันนี้เป็นเท่าไหร่
ครับ
นะครับตรงนี้จุดสำคัญก็คือว่า เราตอบโจทย์ให้ลูกค้านะครับที่เขามีหลาย
ครับ
ๆ site
ครับ
อันนี้เราคุยกันในฐานะของ subcontractor ที่เราเคยทำงานมาก่อน
ครับผมครับผม
หน่วยงาน site คนน้อย นะหน่วยงานเดียว
ครับ ครับ
แล้วมีคนจำนวนไม่เยอะด้วย
ครับ
สำคัญไหม นะ
สำคัญ
สำคัญเพราะว่าสมมติว่ามี3คนหายไปคนนึงก็คือ 30% ของงานหายไปแล้ว
สำคัญ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หน้าที่ก็คือ2คนที่เหลือต้อง cover
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องเยอะ
แบกภาระเยอะ
แบกภาระแทนเพื่อน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้ฟังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในหน่วยงานที่จำนวนคนเยอะนะครับ
ครับ
บอกไว้เลยว่าขาดวันหนึ่งเนี่ยชีวิตเพื่อนเปลี่ยนเลย
ชีวิตเพื่อนเปลี่ยนชีวิตลูกค้าเปลี่ยนด้วย
ชีวิตลูกค้าเปลี่ยนด้วย
<chuckles> ครับ
ไม่รู้จะเจออะไรนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ย
ครับ
นะแล้วคนขาดเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าผลกระทบเป็นยังไงบ้าง
ครับครับ
นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เราเคยตอบโจทย์ให้กับลูกค้า
ครับ
ในลักษณะที่ว่า แน่นอนครับหลาย ๆ ที่ก็จะมีลักษณะว่ามีหลายหน่วยงานนะกระจายกระจายอยู่ตามพื้นที่โซนต่างๆบางครั้งบางที่เขาจะมีระบบ
ครับ
spare ใช่ไหม
อาครับ
จะทำเป็นทีม
เป็นทีมเหมือนทีม mobile
mobile ไว้เสริม
เอาไว้เสริมครับ
เวลาคนขาดดึงไปที่นู่นที่นี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ บางที่ก็บางครั้งก็มีการเกินของคนประจำ
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเรามีระบบการ บันทึกแบบนี้เข้าไปปุ๊บในระบบนะครับ
ครับ
ว่าที่นี่คนขาดจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ผมมีลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะครับ ประมาณ100กว่า site
ครับ
นะครับทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ เช้ามาเนี่ยเขาบอกเลย8โมงเช้ารู้เรื่องแล้ว เพราะว่าของเขาจะมีเข้าประมาณ7โมง
ครับ ครับ
แต่นี่ผมกำลังพูดถึงทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ก็คือ8โมงเช้าเขารู้แล้วว่าที่ไหนขาดบ้าง
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้มีผลกระทบเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะแบบสำคัญมากเลย
ครับ
หน่วยงานใกล้เคียงที่พอสามารถจะดึงมาได้ไหม เขาก็จัดการ
ครับ เขาเรียกว่าเกลี่ย
ถ้า เกลี่ย
คนให้ลงล็อกมากที่สุด
อันนี้เราเรียกว่าเป็นเทคนิคชั้นสูงนะ
เทคนิคชั้นสูง
สำหรับ subcontractor นะ
ครับ จริงๆเป็นเรื่องปวดหัว
เรื่องปวดหัว
เป็นเรื่องปวดหัวที่มันไม่ควรจะปวด
ครับ
นะถ้ามีระบบบริหารจัดการที่ดี
อืม
มันเป็นเรื่องของ การสื่อสารด้วยครับหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่
เรื่องการสื่อสารด้วย มันเป็น behind the scene นะครับ
ครับ
บางคนอาจจะมองเห็น8โมงเช้าทุกคน
เช้ามาเออ
เรียบร้อยแล้วรปภแม่บ้านครบแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่ทราบหรอกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเป็นลูกค้านะ
อืม ครับ
เราไม่ทราบหรอกว่าอ๋อเหตุเกิดมันเกิดตั้งแต่ตี 5แล้วล่ะ
อืม
จนกระทั่งเขาสาละวนกันถึง8โมงเนี่ยมันถึง
ครับ
ผลมันถึงออกมาได้เป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
ครับโดยที่ ในอดีตอะ แทบจะไม่มีระบบอะไรมาช่วย
อืม
มันใช้วิธีการโทรหากันอย่างเดียว
ก็เป็นอย่างนั้นจริงฮะเป็นอย่างนั้นจริง
ครับ
ปัญหาคืออะไรไหมครับ ปัญหาคือ ที่เราต้องทำตัวนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์เนี่ย เราเคยเจอแบบนี้ครับ คือเช้ามาหัวหน้าไม่รู้ แล้วหัวหน้าที่ดูแลโซนไม่รู้
อา ครับ
แต่หัวหน้ามีความรับผิดชอบสูง
ครับ
สิ่งที่เขาอยากรู้ก็คืออยากรู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นต้องโทรหาทุกคนเลย
ครับ อืม
เช้ามาครบไหมครบครบไหมครบครบไหมครบครบไหมไม่ครบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วไม่แน่ใจด้วยครบไม่ครบแต่ยังไม่ติดต่อมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นด้วยระบบนี้
ครับ
เช้ามาเช็คเวลาไว้เลยจะกี่โมงจะ7
ครับ
โมงจะ6 โมงก็เข้ามารู้เลยว่า โอเคที่นี่ขาดที่นั่นเกินที่นั่นขาดที่เกินแล้วก็จัดการเลยตรงนั้นนะฮะ
ครับ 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 ครับ
นี่แหละครับนี่คือของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทับซ้อนกับระบบtime attendance
ครับ
นะครับ
คือจคนละสร้างขึ้นมาเพื่อคนละจุดประสงค์กัน
คนละวัตถุประสงค์กันใช่
นะอันนี้คือสร้างขึ้นมาเพื่อสามารถเกลี่ยคนให้ลง
ดูภาพรวม
ได้ใน multi site
อ่า
หลายๆที่ให้ครบ
ดูภาพรวมให้เร็วที่สุด
ดูภาพรวมให้เร็วที่สุด
ครับผมแล้วก็จะได้ตัดสินใจต่อ
นะซึ่ง ใช่ซึ่งเป็นประโยชน์กับทั้งหน้างานแล้วก็ทั้ง Head Office หรือ Back Office
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ที่จะทำงานสอดประสานกัน
dashboard
support กัน
dashboard นะฮะของตรงนี้นะครับคือจะขึ้นเลยว่าตาม budget ต้องมี30คนมีกี่คน29มี 28
ครับ ครับ
ที่นี่30คนมีเท่าไหร่มี31คนที่นี่30คนมี30คนพอดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ ครับ ครับซึ่ง
นะครับ
dashboard ตัวนี้มันก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า กำหนดได้ว่า
อืม
คนนี้คือ Site Manager คนนี้คือ Area Manager
ครับผม
คนนี้คือ คนที่ดูเฉพาะภูมิภาคนี้
ได้ฮะได้ตรงนี้เรียกว่าจัดกลุ่มโซน
นะครับ อาจจะกลุ่มโซนเพราะฉะนั้นข้อมูลไม่มีทางมาตีกันเด็ดขาด
ครับผม ไม่ตีกันแล้วก็ถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองดูแลก็ไม่เข้ามากวน
อ่า ครับ อ่า
นะครับประมาณนั้น
ครับเพราะฉะนั้นแต่ละ layer ของการมองก็จะมี authorize หรือว่าการกำหนดของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
กลุ่มย่อยก็ดูไปถ้ากลุ่มสูงขึ้นมาก็ได้ดูกลุ่มย่อย
อ่าครับ
นะผู้บริหารข้างบนเลยก็เห็นภาพรวมเลยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อคนวันนี้หายเป็น10คน20คนนะครับเป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ลูกน้องหนีหายหมดเลยเอายังไงต่อนะประมาณอย่างนั้น
ครับ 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 ใช่ ครับ ใช่ โดยเฉพาะผู้บริหารผมว่าเขาอยากได้ข้อมูลพวกนี้นะ
ครับ
เพราะว่าโดยองค์รวมแล้วเนี่ยบางครั้งเขาไม่ทราบว่า pain point มันอยู่ที่อะไร
อ่า
คนขาดเยอะๆเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเขาลาป่วยบ่อยหรือจริงๆยังหาคนที่ถูกใจไม่ได้
ครับ
ลูกค้าอาจจะบอกว่าเอ้ยคนนี้มาทำงานวันหนึ่งไม่ชอบฉันไม่เอาเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันจะต้องวิเคราะห์
อืม
root cause ให้ได้
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทาง back office จะได้ช่วยได้ทัน
ใช่
เพราะว่า back office เนี่ยจะเป็นคน recruit คน การ recruit คนเนี่ยมันบางครั้งมันไม่ทัน
ครับ
ครับไม่ทันมันบางคนก็ มาปุ๊บเปลี่ยนเสื้อเข้า site เลย
อ่า
มันก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ
ครับผม ก็จะมีประมาณแบบว่า วิเคราะห์แนวโน้ม
วิเคราะห์แนวโน้ม
วิเคราะห์แนวโน้มเช่น
แนวโน้ม
หลังวันนักขัตฤกษ์มีการหลุดต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะศึกษาดูได้จากข้อมูลที่ได้เก็บไป
ครับ ก็ดูเหมือนเป็น behavior ของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม อืมก็ต้องนั่งคุยกันนะ
ก็ predict ได้ประมาณนี้
ต้อง เรียกอบรมกันหน่อยนะเตือนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้งานของลูกค้า
ครับ ครับ ครับ
smooth ไปได้ด้วยดี
ครับ
นะครับ
จากฝั่งของผมเนี่ยที่เคยบริหารเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
บางทีปวดหัวเพราะว่า
อืม
วันหยุดคนไทยเยอะครับ
ครับ
ปีใหม่ กว่าจะกลับมาก็โน่นนะกลางเดือนมกรา
ครับ
สงกรานต์กว่าจะกลับมาทีสิ้นเดือนเมษา
โอ้
เนี่ยคราวนี้ พอเขาไปแล้วเนี่ย <laughs> เขาไม่กลับหรือบางทีกลับมาช้ากลับหรือไม่กลับเลยก็มี
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราไม่มีระบบเนี้ย เรา predict ลำบาก
ครับ
แล้วเราก็วางแผนได้ยากด้วย มันเลยกลายเป็นว่า เราต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชทุกครั้ง
ครับ
ที่จะหยุด นักขัตฤกษ์หรือหยุดยาวๆเนี่ยบอกหัวหน้าหน่วยงานว่าเฮ้ยเตรียมพร้อมนะ
เน้นย้ำ
เดี๋ยววันที่เปิดทำการวันแรกเนี่ยต้องมีเรื่องนี้แน่นอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นระบบนี้มาช่วยได้มาช่วย predict ได้ ครับผม
อีก use case หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมให้คุณนัทใส่หมวกของ subcontractor
ครับผม
อันนี้ผมจะให้ลองใส่หมวกของเจ้าของโครงการ
ครับ
นะครับ ผมมีลูกค้าอยู่ รายหนึ่งที่ได้ใช้ระบบของเรานะครับ
ครับ
คือ เขามีปัญหา อันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นงานลักษณะประเภทไหน
ครับ
เป็นโครงการหมู่บ้านครับนะครับประมาณ
ครับ
20-30 หน่วยงาน
ครับ
นะครับที่อยู่ในเจ้าของเดียวกันนะครับ โครงการเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ เขาเคยเจอปัญหานี้ครับ คือ มีคนขาดระหว่างเดือนนะครับ
อืม
แล้วก็ถึงเวลาสิ้นเดือนมาจำเป็นที่จะต้องวางบิลนะกับทางลูกค้า
ครับ
ปรากฏว่าวางบิลไปไม่ได้เพราะต้องการเอกสารสนับสนุน
ครับ
นะเอกสารรับรอง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเอกสารรับรองเนี่ยต้องผ่านผู้ที่ตรวจสอบมาต้องมีการรับรองจากทางผู้จัดการโครงการบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้การวางบิลยืดเยื้อล่าช้า ที่ทางถ้าทางของเราเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ของเขามีปัญหานี้มานานแล้วนะใช้เวลานานมากเป็นข้ามเดือนเลยนะครับ
ครับ ครับ
ของเราที่เข้าไปแก้ไขปัญหาให้เขาภายในเดือนเดียวเลย
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราบอกก็คือว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงวันที่ 28 วันที่
ครับ
28 เนี่ย
ครับ
ผู้จัดการของเราโทรคุยกับผู้จัดการเขาเลย
ครับ
ฝากให้ทุกท่านดูได้เลย เพราะว่าสามารถดูได้ไลฟ์นี่นะฮะดูได้จากทุกสาขาเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านไหนดูแลโครงการนั้นโครงการนี้แยกกันดูเลย 28พอวันที่ 29 อีกวันหนึ่งดูว่าเป็นไงคนขาดอะไรไหมวันที่
ครับ
30 สรุปแล้วนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ เดือนนั้นที่เราเข้าไปปุ๊บช่วยเขาได้ทันที
ครับ
นะครับทำให้ รู้สึกจะมีเรื่องกลไกของการหักค่าใช้จ่ายอะไรกันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของทางการบริหารจัดการ
ครับ ครับ
ทางเราทางแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็ตัวเลข ของจริงหมด
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือเคสที่ผมเข้าไปแก้ไขปัญหาลูกค้า
ครับ
ในฐานะของ เจ้าของโครงการผู้บริหารโครงการ
ครับ
มีแบบนี้ไหมฮะในชีวิตจริง
มีครับ
นะ
ต้องตอบว่ามี
อืม
แล้วจริง ๆ แล้วอ่ะเคยตอนผมเป็นผู้ว่าจ้างเนี่ย
อ่า
เคยคุยกับเจ้านายว่าจริง ๆ แล้วที่เราเขียนบท penalty เอาไว้อะครับ
อืมอืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
ทางผู้ว่าจ้างไม่เคยต้องการจะได้นะ
ก็อยากให้คนเต็ม
อยากให้คนเต็มเพราะว่าเราก็อยากให้งานมันมีประสิทธิภาพทุกวัน
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเห็นใจคนที่เป็น owner บ้าง
อืม
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเงิน
ครับ
นะฮะทุกบาททุกสตางค์ของเขาอะเขาก็จะมีฝ่าย เขาก็จะถูกตรวจสอบ
ตรวจสอบ
จากฝ่าย audit
อืม
นะเพราะฉะนั้น ขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่มันเป็นเส้นใยบางๆระหว่างความถูกกับความผิด
ครับ อืม
ซึ่งมันต้องมี evidence มาเกี่ยวข้องนะฮะแต่จะทำยังไงให้การวางบิลหรือว่าการ
อืมอืม
clear cut เรื่องของค่าปรับเรื่องอะไรเงี้ยมันรวดเร็วมากที่สุดก็คือเราแค่ต้องการ
อ่า
evidence ที่มันมีน้ำหนัก
ครับ
นอกจากปากเปล่านอกจากเอกสารที่มันดูล่องลอย
แล้วของผมเนี่ยที่
ครับ
บอกว่าให้ทางตัวแทนผู้ว่าจ้าง approve เองเลยเนี่ยอย่างนี้พอไหมครับพอไหม
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะช่วยให้ผู้ว่าจ้างสบายใจ
อ่า
สบายใจที่จะ approve ที่จะ
มีเจ้าภาพมีเจ้าภาพ
approve คือผมว่ามันเป็น win-win situation
<laughs> อืม
คือทุกคนไม่ได้ถูกเอาเปรียบ
ครับ
นะฮะโอเคถ้าวันนั้นมันต้องขาดจริงๆมันก็ต้องขาด
อืม อืม
เราก็ไม่ทราบไม่รู้จะทำไงในฐานะผู้ว่าจ้างต้องทำตาม TOR เราก็ต้องปรับ
ครับ
ในฐานะผู้ที่เป็น Service Provider ก็ต้องถูกปรับไป
อืมอืม
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็มีการ เกลี่ยกันได้
อ่าอ่าอ่า
ไกล่เกลี่ยกันได้ประนีประนอมกันได้อันนั้นก็เป็นเรื่องหลังไมค์
ชดเชยด้วยงานอะไรต่างๆอะไรก็ว่ากันไป
เรื่องอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวเงินอย่างเดียวพูดถึงแรงงานที่จะมาชดเชยทำเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ อ่าเสริมตรงนั้นอ่า
เสริมตรงนั้นเสริมนี้หรือเป็นงาน periodic ที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่มีเหตุมีผลนะครับก็มันจะช่วยให้
แต่มีเหตุมีผล เนี่ยอ่า
owner หรือว่าผู้ว่าจ้างเขาตัดสินใจได้เร็วมากขึ้น
งั้นที่ฟังก์ชันที่ผมทำออกมานี่มาถูกทางแล้วใช่ไหม
ค่อนข้างตอบโจทย์
เติมเติมอ่า
ค่อนข้างตอบโจทย์นะแล้ว เรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องคลาสสิกเหมือนกันเพราะว่าหลายๆองค์กรเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
มีชื่อเสียงที่ ล่ำลือกันว่าจ่ายเงินช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ตัวเนี้ยผมว่ามาช่วยเขาได้ครับ
ครับ
บางครั้งเองเรา ถ้าในหมวกที่ผมเคยสวมนะถ้าเป็น owner งานประจำเราก็มี
อืม
นะงานอื่นเราก็มี
คือพูดง่ายๆไม่ได้อยากจ่ายช้าหรอก
ไม่ได้อยากจ่ายช้าหรอกแต่มันทำไม่ทัน
ขอหลักฐานที่มัน ขอหลักฐานที่มันมาชัดเจนแล้วกันอ่า
มันทำไม่ทัน มันทำไม่ทันหรือบางทีแบบถ้าเป็นสมัยก่อนมีการเซ็นชื่อแม่บ้านเงี้ยครับ
ครับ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 
ต้องมานั่งตรวจชื่อแม่บ้านทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วบางทีเรามองว่า
อืมอืม
เอ๊ะแม่บ้านคนนี้โดยส่วนตัวเราไม่เห็นมาหลายวันแล้วนะแต่ทำไมมันมีรายชื่อมาเซ็นทุกวัน
อืม อืม
เซ็นแทนหรือเปล่าอ้าวต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอีกเขามาเซ็นจริงหรือเปล่าใครมาเซ็นแทนเขาไหม
อืม ครับครับ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ต้องบางครั้งถึงขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
ในหน่วยงานบางหน่วยงานที่อาจจะเป็น Enterprise หรือเป็นอะไรที่เขาค่อนข้างจะมี regulation ที่แน่นอนเนี่ย
อ่าโอเค
มันอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายของ owner แล้วจะเซ็นเงินออกไปสักบาทนึงเนี่ยมันจะต้องมี
อืม เข้าใจ
evidence ตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วยแหละ
อืมอืมอืม
นะครับ ครับผม
ของผมผมคิดว่าผมมีสล็อตเวลาให้ตรวจเยอะเพราะว่าเดิมทีต้องจบเดือนก่อนแล้วก็รวบรวมเอกสารมา
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็นึกว่าวันนั้นมาหรือเปล่าก็ไปตรวจสอบวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ของผมนี่คือให้ตรวจทั้งเดือนเลย
ครับ
คือตรวจวันต่อวันยังได้เลย
ใช่ใช่คือตรวจได้ทุกวัน
ทุกที่ อย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ซึ่งไม่ได้มี process ที่เยอะเกินไป
อืมอืม
นะครับอาจจะเป็นแบบ one click
ครับผมแน่นอนครับแน่นอน
one click นะ คือบางครั้งเคยเจอครับเคยเจอบางอย่างที่เป็น approval เนี่ย
อืม
มันทำได้ทีละรายการอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทั้งๆที่เราก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยรวบไปเถอะ
อ่าเบาได้
20 รายการ
อ่า
ผมขอเช็ค select all เลยแล้ว approve ทีเดียว
โอ้ได้ครับได้
อย่างเงี้ยครับก็ช่วยประหยัดเวลาได้
ทางเรา มีครับมีตัวนี้มี
ครับช่วยประหยัดเวลาได้
ได้แล้วก็ใครที่คลิกไปเนี่ยก็คือจะมีการ stamp date time ด้วย
อ่าครับครับ
ว่ามาอัปเดตตรงนี้เพราะฉะนั้นทางผู้ที่จะจ่ายเงินมีหน้าที่จ่ายเงิน
ครับ ครับ
ก็เห็นหลักฐานนี้ก็สบายใจ
ครับ
ก็ดีใจครับที่อีกหนึ่งฟีเจอร์ของเราที่เราคิดว่าเรามาเติมเต็ม
ครับ
นะครับแล้วก็ฟังจากผู้ใช้งานเองเขาบอกว่ามีประโยชน์และใช้งานได้
ครับ ครับ
คือโดยส่วนตัวเนี่ย เราได้เห็นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะเราได้เข้าไปทำให้ลูกค้าแล้วเขาเห็นประโยชน์แล้วก็ได้ช่วยเขาไปแล้วแต่ว่ามาฟังจากทางเคสอื่นๆด้วยโอ้งี้อย่างนี้ก็ยิ่งมั่นใจว่าฟังก์ชันของเราอีกตัวหนึ่งนะครับที่
ครับ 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 ครับ
น่าจะฝากไว้
น่าจะตอบโจทย์
ให้ โอเค
ครับน่าจะตอบโจทย์
นะได้เลยได้เลยขอบคุณมากครับวันนี้นะฮะขอบคุณครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ